เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ข้างล่างก็ว่าแน่นแล้วข้างบนแน่นกว่าอีก โอ้สุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ กิจกรรมที่เราอยากจะ
ขบวนพาเหรดนะคะ ขบวนพาเหรดเนี่ยเดี๋ยววงโย จะเข้าไปก่อนแล้วก็จะเดินมาถึงตรงจุดนี้ ขบวนพาเหรดก็จะมีหมายเลขอยู่ข้างหน้า เดินเดินมาข้างหน้าเหมือนกันนะคะ น้อยตกลงไหม อ่าแต่คราวนี้พาเหรดของพวกเราเนี่ย ต้องอยู่ ต้องอยู่ ให้ห่างจากวงโยอ่ะตรงฝั่งเนี้ย ใช่ต้องตรงเนี้ยตู่ ใช่ค่ะ เนี่ยต้องอยู่ จ้ะ น้อยใช้ไม้เลยใช้ไม้เลย
ขออนุญาตนะครับในการจัดนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่เราจำกัดนะครับผมขออนุญาตว่าใครที่อยู่ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นติดติดหรือยังติดไหม ขออนุญาตศูนย์ดอนเมืองขยับสไลด์ซ้ายนะครับไปประมาณสามเก้า ศูนย์อื่นๆตามเลยครับฝั่งนี้ตามเลยครับเพื่อเปิดทางให้วงโยสามารถเดินได้นะครับขออนุญาตขยับตามเลยครับ ฝั่งด้านนู้นได้ไหมเต็มแล้วเนาะ เต็มพื้นที่แล้ว
บริเวณงานแล้วนะคะต้องขอต้อนรับเลยนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว
ครับ
ท่านผอ.สมบูรณ์แผนงามค่ะ
ครับผม
และได้รับเกียรติจากท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะคะสกวิพุทธศิวอุไรค่ะเป็นในนามตัวแทนผู้ผู้แทนประธานสภากรุงเทพมหานครนะคะและได้รับเกียรติจากนางอนงเพชรพัฒน์ค่ะสกเขตดินแดงค่ะรวมถึงนะคะผู้อำนวยการสำนักงานนันทนาการและส่งเสริมการเรียนรู้นะคะท่านกรมิตรบัวจันทร์ค่ะท่านเลขานุการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวท่านสมคิดปานเพชรค่ะและท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต
ครับ ครับผม บุญจันทร์ครับ ท่านสมคิดปานเพชรครับ
ดินแดงนะคะท่านสมโชคณศรีโตค่ะ
ครับ
และสุดท้ายนะคะท่านผู้อำนวยการส่วนนันทนาการค่ะท่านอุศดีเจริญสุขค่ะ
ครับ ครับก็ต้อง
มาถึงบริเวณงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้บริหารของกรุงเทพมหานครทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาสร้างสุขระหว่างศูนย์เยาวชน ซึ่งปีนี้จะเป็นปีแรกด้วยนะครับผม แล้วก็ยินดีท่านผู้บริหารทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็นำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการแล้วนะคะก็ลำดับต่อไปเลยนะคะก็ขอรับฟังนะคะการบรรเลงเพลงนะคะจากวงโยธวาทิตค่ะและจะนำขบวนนะคะพาเหรดของเรานะคะมาสู่บริเวณพิธีค่ะ
อ่ะ
พิธีการในช่วงนี้ก็แสดงถึงความพร้อมเพรียงนะคะความร่วมไม้ร่วมมือนะคะความแข็งแกร่งของ
ครับผม ของเรา
นักกีฬาทุกท่าน
ครับผม
นะคะ มาแล้วนะคะนำโดยวงโยธวาทิตนะคะจะ
โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีครับ
ค่ะ นำมาด้วยนะคะขบวนธงเกียรติยศค่ะ
อ่ามา เป็นขบวนธงเกียรติยศนะครับ เป็นน้องๆนะครับ จาก โรงเรียนกีฬาของกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะและต่อด้วยขบวนของศูนย์เยาวชนนะคะนำโดยนะคะผู้แทนฝ่ายศูนย์เยาวชนค่ะหัวหน้าศูนย์เยาวชนทุกท่านนะคะและนักกีฬาค่ะก็จะเดินเข้ามานะคะในบริเวณงานเลยค่ะ
อ่า อ่าเดินมาเลยครับเดินขึ้นมาเลยค่อยๆเดินขึ้นมาเลยครับ อ่าค่อยเดินขึ้นมาเลยครับ
สวยงามมากๆเลยนะคะ